ผ่อน หกพัน ต้นๆ ตลอดอายุสัญญา ได้ Isuzu D-Max Hi-Lander สองจุดห้า ปี สองพันสิบห้า คันนี้ไปเลย คันนี้สวยมาก เดิมๆทั้งคัน สีเดิมทั้งคัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์อย่างใส พร้อมไฟ daylight คันนี้ล้อแม็กสวยๆ แต่งคิ้วให้ ได้ตัวสูง รถร้านเรารับประกันไม่ชนหนัก ไม่น้ำท่วม ไม่ไฟไหม้มาแน่นอน คันนี้เป็นระบบ smart key เปิดปิดสะดวกสบาย ท้ายสวยๆ ไม่มีชนท้าย คันนี้ได้กล้องถอยจากโรงงาน แม็กไลเนอร์อย่างใหม่แทบไม่ได้ใช้งานเลย ภายในสวยสะอาดมาก คันนี้ได้เบาะหนังทั้งคัน ได้หน้าจอทัชสกรีนจากโรงงาน เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไมล์แท้ไม่มีกอไมล์ คันนี้ได้ระบบ push start ด้วย เครื่องยนต์ สองจุดห้า หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า ไม่รั่วไม่ซึม เครื่องเดิมๆไม่มีดัดแปลง รับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีหรือ หมื่น กิโล ย้ำ คันนี้ผ่อน หกพัน ต้นๆ ตลอดอายุสัญญา ออกรถเดือนนี้ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าทะเบียนพรบ และค่าดำเนินการ แล้วจัดส่งฟรีทั่วประเทศเหมือนเดิม สนใจเข้ามาดูเข้ามาชมรถได้ที่เสน่ห์รถบ้านสอง เส้นซ่อมสร้างปทุมธานี หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด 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 รีบมานะ